เอาละครับกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม KARUMA XD นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 555 นะครับผม โอเค วันนี้เรามาอัปเดตพลังกันนะครับของวันที่ 8 นะครับ พลังของผมวันนี้ก็อยู่ที่ 292,000 นะครับผมเวลก็จบที่ 51 นะครับ อันดับลานบาลองก็อยู่ที่อันดับ 17 นะครับผม มาดูกันต่อที่อันดับตัวละครผมดีกว่านะครับ อันดับตัวละครผมอยู่ที่อันดับ 12 นะครับ ส่วนอันดับผ่านด่านนะครับ ผมอยู่ที่อันดับ 53 นะครับ ตรงเนี้ยครับ ใครที่อยากอยู่ top ๆนะครับ แนะนำให้ตื่นเช้าๆแล้วมาดันนะครับ แต่ว่าผมตื่นสายนะครับ เลยไม่ได้ดัน ส่วนตัวละครสุดแกร่งเราก็อยู่ที่อันดับ 44 นะครับ เป็นทางด้านของฟูบุกินะครับผม ส่วนกิวเราก็อยู่ที่กิวอันดับ 2 นะครับ เป็น 55 ตลอดไปนะครับ หัวกิวก็เป็นเชอร์นี่นะครับ โอเค ส่วนกิวอันดับ 1 ก็เป็นกิวเต่าเชนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูเฮากันดีกว่านะครับ ว่าผมอัพเฮาอย่างไงบ้างนะครับไปเดินไป มาดูกันที่ figure นะครับ figure ผมก็ปลดล็อกไป 4 กลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มที่ 1 ผมปลดดาวไปทั้งหมด 12 ดาวแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ปลดไป 10 ดาวนะครับ กลุ่มที่ 3 ผมก็ทำพลังไป 12 ดาวนะครับ ปลดดาวไป กลุ่มที่ 4 ผมปลดดาวไป 8 นะครับ โอเค มาดูกันที่ความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จผมก็อยู่ที่ขั้น 15 แล้วนะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อที่ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนขั้นต้นนะครับ ผมก็ทำไปแค่ 60 นะครับ อัพไปแค่ 60 แล้วก็หยุดนะครับ แล้วมาอัพอันที่ 2 ต่อนะครับ ขั้นกลาง ขั้นกลางนะครับ ผมแนะนำนะครับ เห็น 96/100 ไหมครับ แนะนำให้อัพให้ตัน100นะครับ เนี่ยครับ ตัน100ตัน100แล้วมันจะปลด status ข้างล่างนะครับ พลังเด้งหลายพันนะครับ เป็น 2,000 ได้นะครับ พลังเด้งตรงนี้ แล้วก็มากดอัพตรงนี้ครับ อัพทีละ1นะครับ อันนี้ไม่ได้ก็ยกเลิกไปครับ อันนี้ดีก็บวกไปครับ ที่พลังเราไม่เด้งเพราะทีมเราไม่มีสายเทคนิคนะครับผม โอเค เฮาก็จะประมาณนี้นะครับ แรกๆเขาคงไม่มีอะไรให้ทำนะครับเฮาโอเคครับ มาดูที่ตัวละครของผมดีกว่านะครับ ตัวละครของผมนะครับ ทีมของผมก็จะมีฟูบุกินะครับ ฟูบุกิเป็นตัวแบกนะครับ เป็นออกตัวแรกนะครับ แล้วก็โซนิกนะครับ ใช้คอผมก็ใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับ เป็นนี่นะครับ ถ้าตัวละครฮิวนะครับ เราจะได้รับพลังงาน 2 พลังงานนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะเอาละครับ วันนี้เราไปสุ่มตั๋วกันดีกว่านะครับ เหมือนผมจะมีตั๋ว โอเค นี่นะครับ ตั๋วแดงนะครับ ตั๋วแดง 10 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วเหลือง 43 ใบนะครับผม โอเค เราไปลุ้นกันที่ตัวเหลืองก่อนดีกว่านะครับ10ใบแรกไป จังหวะนี้มีอุกกาบาตร่วงหล่นลงมานะครับ ไซตามะกดข้ามไปครับ ไม่ต่อยครับเสียเวลาตัวเหลืองครับ โอเคนี่นะครับเรียบร้อยเกลือนะครับ ไปอีก10ใบนะครับ โลนี้น่าจะได้ SR แล้วนะครับ ขอของม่วงหน่อยขอตัวไม่ซ้ำอ่ะ โอเคนะครับเกลือหมดนะครับเรามาต่อที่ตัวแดงดีกว่านะครับ เราจะสลับนะครับเดี๋ยวเราค่อยแวะไปสุ่มตัวเหลืองต่อนะครับ ไซตามะ ขอต่อยไป ไซตามะต่อยออกไปแล้วเป็นประกายแสงสีม่วงนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเกลือนะครับ เหมือนจะได้2ม่วงด้วยนะครับ โอเคได้ม่วงเดียวดูผิดครับ ไปเหลืองครับ สุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับเราก็คงไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วครับ จริงๆผมอยากได้โกนะโกแค่เสือ เพราะว่ามันมี support ของโกนะครับแต่สุ่มไม่ได้นะครับ อันนี้ได้ม่วง อุ้ยตัวใหม่แฮมเมอร์เฮด เอ้าเรายังไม่ได้แฮมเมอร์เฮด เหลือเชื่อนะครับพลังเด้งอีกโอเค นี่นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการ re support แล้วนะครับ เป็น support โกเคสึนะครับ เท่นะครับ ใครที่ไอ้นี่นะครับใครที่มีงบก็มากดได้นะครับคุ้มจริงๆนะครับถ้าใครเปิดวันแรกนะครับ ต่อให้คุณเติมแค่300นะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้าคุณเติม349นะครับ แล้วคุณทำ quest ครบทุกวันนะครับเห็นไหมครับ quest นะครับรายวันรายสัปดาห์นะครับ ถ้าคุณทำครบนะครับคุณมีโอกาสได้เวล160นะครับ ของ support นะครับ support นะครับถ้าเวล160นะครับเราจะได้ลูกแก้วมานะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บนะ นี่นะครับลูกแก้ว ปลุกตื่นโกเคสึนะครับ เวล160นะครับถ้าเราขยันทำ quest นะครับถึงแน่นอนครับ โอเคนะครับ support ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็เหมือนเราจะยังไม่ได้ตีบอสกิลนะครับเดี๋ยวเราลองไปตีบอสกิลกันนะครับ เอาโซนิกไว้ข้างหลังโอเคนะครับประมาณนี้ เราไปลุยบอสกิลกันดีกว่านะครับ โซนิกฝังสี่เงาไป เข้าไป300,000นะครับโอเค กดข้ามไปเลยครับ โหลดนานใช้เล่น ได้690,000นะครับ ได้6,900,000ดูผิดดูผิดครับดูผิด เอาละครับหลังจากที่เราตีบอสกิลเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้มาอยู่ที่อันดับ3นะครับเราตีไป20ล้านนะครับ ได้ปลดล็อกของม่วงพอดีแล้วนะครับผมโอเค บอสกิลในกิลก็จะมีประมาณนี้แหละครับทำ quest นี่นะครับทำ quest ได้ครบนะครับ ของรางวัลในกิลก็ดีนะครับ เนี่ย ได้กล่องนะครับ กล่องสุ่มเศษ SR นะครับ แนะนำให้หากิลที่เขา active นะครับ แล้วเราจะได้กล่องฟรีๆทุกวันนะครับ ได้วันละเศษอ่ะ ถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับ ส่วน quest รายวันเราก็เหมือนจะเคลียร์ครบแล้วนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้มีนี่นะครับ แจกตานะครับ เรามารอลุ้นพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับว่าจะได้ของม่วงเป็นอะไรนะครับ ผมขอแบบโจมตีดีๆได้ไหมครับแบบต้องการโจมตีมากๆ โอเคนะครับ ส่วนรูปไซตามะนะครับ รูปไซตามะผมก็ต่ออยู่ที่รูปนี้นะครับกำลังเริ่มต่อนะครับ ยังไม่ได้ต่อ เอาละครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันผ่าน7วันอันตรายมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ เราไปตีคนกันดีกว่านะครับ ขอคนที่เยอะที่สุดในนี้ นี่เลยนะครับ ลองกับคนนี้นะครับ แต่โซนิกเขาไวกว่าเรานะครับ ฝังมาที่ซอมบี้แมนนะครับ ครับ โอเค เปิดอันนี้ไป ฝังสี่เงาโซนิกเรานะครับ ฝังไปที่โซนิกเขา โอ้โหหงายท้องดีครับ ฟูบุกิพายุข้างไปนะครับ พายุข้างทีเดียวหายนะครับ ผมโอเค หายเลยนะครับ เราไปตีอีกสักคนกันดีกว่านะครับ ผมก็หาแป๊บนึงนะ เอาคนที่แบบพิมพ์แชทโลกนะครับ อันนี้คนเดิม นี่อันนี้เวล50น่าจะพอสู้ได้นะครับคนเนี้ย หรือเปล่า หรือเปล่า โซนิกเขาฝังสี่เงามา หน้ากากหวานเราหายนะครับ ตัวแจกฟรีที่โคตรเก่งนะครับโซนิก ฝังสี่เงาไปที่โจซีนะครับ หายเหมือนกันนะครับ ฟูกิบอกพายุข้าง ถึงตาพระเอกเรานะครับ ทีเดียวหายทั้งทีมเหมือนเดิมนะครับ หายยกตี้ โอเคนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ